วันนี้มาชมพระกริ่งนะครับ เป็นของ หลวงพ่ออุตตมะนะครับ สำหรับสายหลวงพ่ออุตตมะนะครับ เดี๋ยวก็มาดูองค์แรกเลยนะครับ ครับดูองค์แรกเลยนะครับ นี่จะเป็นพระกริ่ง ปวเรศของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ปี 2530นะครับ เป็นพระกิ่งอุดมลาภนะครับ ของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ นี่ครับ เป็นพระกิ่งของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ปี 2530นะครับ นี่ครับ พระกิ่งนี้เปิดแบ่งปันนะครับสำหรับคนที่ เป็นศิษย์ของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ องค์ละ 2,500 บาทนะครับ ครับเป็นพระกิ่ง ทำน้ำมนต์ได้ดีนะครับ พระกิ่งรุ่นนี้นะครับ ของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ จะมี3องค์นะครับ นะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ชมอีกองค์นะครับ นะครับ สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมรับประกันพระแท้ทุกองค์นะครับ นะครับ ของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ นี่ครับ จะมีกิ่งนะครับ <coughs> เวลาเขย่าแล้วจะมีกิ่งดังนะครับ 3 องค์นะครับ สำหรับสายลูกศิษย์หลวงพ่ออุตตมะนะครับ นะครับ เทพเจ้าแห่งเมืองมอญเลยนะครับ นี่ครับ สวยเดิมทุกองค์นะครับ สวยเดิมทุกองค์ นี่ครับ แล้วก็จะ อันนี้จะออกวัดคุ้งตำหนักนะครับ นะครับ อันนี้ปี 22นะครับ จัดสร้างในปี 22 จัดสร้างที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็สวยเดิมนะครับ อันนี้เปิดแบ่งปันนะครับ 2,000 บาทนะครับ ใครมีแล้วจะร่ำรวยนะครับ นะครับศิษย์สายตรงไม่ควรพลาดเลยนะครับ ของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ นะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญนะครับ จะเป็นเหรียญ อันนี้ก็อยู่ในซีนเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญ ขยายมากเกินไปครับ อันนี้ถือว่าสภาพสวยเลยนะครับ นี่ครับ สภาพเดิมนะครับ สภาพเก็บนะครับ เหรียญก็เปิดแบ่งปันเหรียญละ500 บาทนะครับ สำหรับสายหลวงพ่ออุตมะนะครับ นี่ ใครชอบก็ทักข้อความเพจได้เลยนะครับ สำหรับคนที่เป็นศิษย์ หลวงพ่ออุตมะเลยนะครับ ครับผม